นิยายเสียงชวนสยอง ตอนบ้านเช่า ฟลุกมีนและกั้งสามหนุ่มเพื่อนรักที่กำลังนั่งดื่มสังสรรค์กันอยู่ที่บ้านเช่าของรุ่นพี่อย่างสนุกสนาน เฮ้ยกูว่าเราสามคนน่าจะหาเช่าบ้านอยู่กันแบบพวกพี่บีมเขากันดีกว่าว่ะ มีนพูดออกมากลางวงสังสรรค์ ก็ดีเหมือนกันนะเพราะตอนนี้พวกเราก็จะจบปี3กันอยู่แล้ว อีกไม่นานก็จะได้ทำโปรเจกต์จบกัน จะให้แบกของกลับไปทำที่หอก็ดูจะคับแคบเกินไป ฟลุกกล่าวเสริม เอางั้นก็ได้แต่กูขอห้องนอนส่วนตัวห้องนึงนะ เผื่อกูพาสาวมานอนด้วยกั้งพูดจบก็หัวเราะ เออได้สิว่าเพื่อนเมื่อวานกูเพิ่งขี่รถผ่านเห็นมีทาวน์เฮาส์ติดป้ายให้เช่าอยู่ใกล้ๆหอกู เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะลองโทรถามราคาเขาดูให้ มีนพูด ไอ้ตึก3ชั้นที่อยู่ตรงปากซอยหอมึงนั่นนะ ค่าเช่ามันจะแพงไปหรือเปล่าวะเพื่อน ฟลุกเอ่ยถามอย่างเป็นกังวล ไม่น่าจะแพงหรอกเต็มที่ก็ 5-6 พันเรา3คนหารกันก็ตกคนละ 2,000 ชิวๆนะเพื่อน มีนพูดตอบ เออพวกมึงเอาไงกูเอาด้วยอยู่แล้วมาชนแก้วกันดีกว่ากั้งพูดจบก็ยกแก้วชูขึ้นมาชนกับเพื่อนรักทั้งสอง เช้าวันถัดมามีนก็รีบวิ่งเอาข่าวดีมาบอกเพื่อนทั้งสองในทันทีที่มาถึง เฮ้ยพวกมึงกูโทรถามราคาบ้านเช่าหลังนั้นมาให้แล้วนะ เขาบอกว่าเช่าเดือนละ 3,000 เองโคตรถูกเลย มีนรีบพูดอย่างตื่นเต้น มึงจะบ้าหรอตึกแถว3ชั้นติดถนนให้เช่าเดือนละ 3,000 เนี่ยนะ ฟลุกเอ่ยถามอย่างสงสัย จริงสิว่ากูนัดขอเข้าไปดูในบ้านตอนบ่ายนี้ พอพวกเราเรียนรอบเช้าเสร็จเรารีบเข้าไปดูด้วยกันเลยดีกว่า มินพูดต่อ จัดไปเพื่อนแต่ตอนนี้กูว่าเรารีบเข้าไปเรียนกันดีกว่า เดี๋ยวไปเช็คชื่อไม่ทันกั้งเอ่ยขึ้นมาพร้อมลุกขึ้นยืนแล้วเดินนำเพื่อนทั้งสองขึ้นตึกไป บ่ายวันนั้นพอทั้งสามหนุ่มเรียนคาบเช้าเสร็จก็รีบพากันขี่มอเตอร์ไซค์มาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านเช่าที่มีนเป็นคนหามา มันก็ดูใหม่อยู่นะทำไมเขาให้เราเช่าถูกจังวะฟลุกพูดในขณะที่ยืนมองไปที่ตัวตึก แถวนี้มันเป็นโซนมหาลัยเขาคงปล่อยให้เด็กนักศึกษาอย่างเรามาเช่าถูกๆนั่นแหละ มีนพูดตอบ ไม่ใช่ว่ามีผีนะมึงกั้งเอ่ยออกมาลอยๆ นี่แน่ปากไม่ดีฟลุกพูดพร้อมเอื้อมมือไปตบหัวกั้งเบาๆ จะมาดูบ้านกันใช่ไหมเสียงชายชราหน้าตาดูใจดีเอ่ยขึ้นมาจากด้านหลังทั้งสามหนุ่ม ใช่ครับผมชื่อมีนที่โทรมาเมื่อเช้ามีนรีบหันหลังกลับไปตอบ โอเคยังวัยรุ่นกันอยู่เลยมาเข้ามาดูในบ้านกันก่อนชายชราพูดพร้อมเดินไปไขกุญแจเปิดประตูบ้านเข้าไป ทั้งสามหนุ่มค่อยๆเดินตามชายชราเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ บ้านนี้มีทั้งหมด3ห้องนอนชั้นล่างจะเป็นโถงยาวไปจนสุดที่หลังบ้านมีห้องครัวกับห้องน้ำที่ชั้น2ก็มีห้องนอน2ห้องกับห้องน้ำอีกหนึ่ง ส่วนที่ชั้นบนก็จะมีห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องแล้วก็มีห้องน้ำในตัวชายชราพูดอธิบายรายละเอียดของตัวบ้านอย่างชำนาญ แล้วเรื่องค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟจ่ายยังไงหรอครับ ฟลุกเอ่ยถาม ค่าเช่าก็เดือนละ 3,000 เดี๋ยวลุงจะเป็นคนมาเก็บเองทุกต้นเดือน ส่วนค่าน้ำค่าไฟก็เอาบิลไปจ่ายเองกันได้เลย ชายชราพูดต่อ โอเค งั้นพวกผมตกลงเช่าเลยครับมีนพูดออกมาโดยทันทีจากนั้นทั้งสามหนุ่มก็ทำสัญญาเช่าทาวน์เฮาส์หลังนี้ด้วยระยะเวลา1 ปีเป็นที่เรียบร้อย คืนนั้นทั้งสามหนุ่มก็พากันทยอยขนของเข้ามาทิ้งไว้ในตัวบ้านเช่า โดยที่มีเพียงกั้งคนเดียวที่สามารถย้ายออกจากหอเดิมได้ทันที เพราะกั้งอาศัยอยู่กับรูเมทอีกคน กูจองห้องชั้นบนสุดนะเว้ยเผื่อกูพาสาวมาทำกิจกรรมจะได้ไม่รบกวนพวกมึง กั้งกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ได้เลยครับพ่อคาสโนวาเดี๋ยวพวกกูสองคนนอนที่ชั้นสองเอง มีนพูดแซวพร้อมช่วยกั้งขนของขึ้นไปที่ห้องนอนชั้นสาม ห้องโคตรใหญ่เลยหวัดเสียงกั้งเอ่ยขึ้นมาอย่างตื่นเต้น มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยด้วยทั้งเตียงทั้งตู้ทั้งโซฟาแถมยังมีห้องน้ำในตัวให้อีกฟลุกพูดพร้อมมองสำรวจไปรอบๆห้อง ทั้งสามหนุ่มช่วยกันทยอยขนของขึ้นมาบนห้องของกั้งจนหมด ก็พากันออกไปซื้อเครื่องดื่มและกับแกล้มเพื่อมากินฉลองบ้านเช่าหลังใหม่ทันที เหมือนฝันเลยว่ากูอยากเช่าบ้านเอาไว้กินเหล้ากับพวกมึงมานานละ มินพูดออกมา กูก็เหมือนกันมีบ้านเช่าเป็นของตัวเองก็ดีจะได้มีพื้นที่เอาไว้ทำงานเยอะๆฟลุกกล่าวต่อ ส่วนกูจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าโรงแรม กั้งพูดจบทั้งสามหนุ่มก็พากันหัวเราะร่า คืนนั้นทั้งสามคนก็ดื่มกันจนเมาแล้วพากันนอนหลับอยู่ที่โถงชั้นล่างของบ้านจนเช้า พอตื่นก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วออกไปเรียนกันตามปกติ เย็นวันนั้นมีเพียงกั้งคนเดียวที่กลับมายังบ้านเช่า เพราะเพื่อนอีกสองคนต่างพากันกลับไปนอนที่หอของตัวเอง กังรีบเข้าบ้านวิ่งขึ้นไปอาบน้ำในห้องนอนของตัวเองที่ชั้น3แล้วมาทิ้งตัวลงนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียงที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของห้อง ชายหนุ่มนอนไถมือถือเล่นไปสักพักก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาจากชั้นสองแล้วมาหยุดตรงหน้าประตูห้องเขาพอดี ในใจก็คิดว่าคงเป็นเพื่อนรักคนใดคนหนึ่งที่เข้าบ้านมาเลยพูดออกไปว่าขนของเข้ามาหรอให้กูลงไปช่วยไหม แต่กลับไม่มีเสียงใครใดๆตอบกลับมา กั้งเลยลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูห้องดูก็ไม่พบใคร จึงรีบเดินลงบันไดเพื่อจะลงไปหาเพื่อน ชายหนุ่มเดินลงมาจนถึงชั้นล่างก็ยังไม่พบใครอยู่ในบ้านเลย กั้งได้แต่สงสัยในใจว่าแล้วเมื่อกี้ใครกันที่เดินขึ้นบันไดมาหาเขาที่หน้าประตู หลังจากนั้นกั้งก็กลับขึ้นไปนอนเล่นมือถือที่ห้องของตัวเองที่ชั้น3ตามเดิม พร้อมแชทหาสาวที่ตนกำลังคุยด้วยอยู่คนหนึ่ง ชายหนุ่มพยายามพิมพ์แชทเพื่อชวนสาวมาเที่ยวหาที่บ้านเช่าหลังใหม่ ด้วยความที่กั้งมีคารมและหน้าตาที่ดีเลิศ ไม่นานสาวคนนั้นก็ตอบตกลงที่จะมาหากั้งถึงที่บ้าน กั้งนอนรออยู่ได้ไม่นานสาวที่นัดไว้ก็โทรมาให้กั้งลงไปรับ กั้งรีบวิ่งลงบันไดไปเปิดประตูบ้านเพื่อต้อนรับสาวคนนั้นในทันที แล้วทั้งสองก็พากันเดินขึ้นห้องแล้วปิดประตูไป หลังจากเสร็จกิจกรรมกั้งก็พลอยหลับไปเพราะความอ่อนแรง จนมาสะดุ้งตัวตื่นอีกครั้งตอนกลางดึก ชายหนุ่มพบว่าตอนนี้ห้องที่ตัวเองนอนอยู่นั้นมืดสนิทมองอะไรแทบไม่เห็นเลย แถมอากาศยังหนาวมากจนกั้งขนลุกไปทั้งตัว จึงพยายามใช้มือควานหาผ้าห่มในความมืด จนมือของกั้งไปสัมผัสเข้ากับร่างกายของหญิงสาวที่นอนอยู่ข้างๆกั้งจึงคว้าผ้าห่มมาคลุมตัวให้ พร้อมนอนกอดจนหลับไปอีกครั้ง วันต่อมากั้งตื่นขึ้นมาเพราะมีนเข้ามาเคาะประตูห้องเรียกในช่วงสาย เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ทั้งสองนัดกันไว้ว่าจะออกไปตกปลากัน กั้งดันตัวเองขึ้นนั่งก็พบว่าตนนอนอยู่บนเตียงเพียงคนเดียว ไม่มีสาวนอนอยู่เคียงข้างก็ตกใจเลยรีบหยิบมือถือขึ้นมา เพื่อที่จะทักไปถามว่าสาวคนนั้นกลับออกไปตอนไหน แต่คำตอบที่ได้กลับมาทำให้กั้งต้องตกใจจนหน้าซีด เพราะสาวคนดังกล่าวตอบกลับมาว่าตัวเองกลับออกมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้ว พอหลังจากเสร็จกิจกรรมกั้งก็หมดแรงจนผล็อยหลับไป สาวคนนั้นก็เข้าไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วกลับออกไปทันที ไม่ได้นอนค้างต่อที่บ้านของกั้งแต่อย่างใด ชายหนุ่มนั่งมึนงงสงสัยในคำตอบของหญิงสาว พลางครุ่นคิดในใจว่าแล้วใครกันที่กั้งนอนกอดอยู่ทั้งคืน ผ่านเหตุการณ์วันนั้นมาอีก 3-4 วันก็ถึงสิ้นเดือน มีนและฟลุกก็นัดกันขนของออกจากหอเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเช่าอย่างเต็มตัว โดยมีนเลือกห้องที่ชั้น2ฝั่งติดบันได ส่วนฟลุกก็ได้อีกห้องไปแบบไม่ได้เลือกอะไรเลย คืนนั้นทั้ง3คนก็ตั้งวงสังสรรค์กันเช่นเคย แต่วันนี้มีเพื่อนสาวคนใหม่ของกั้งมาร่วมวงด้วยอีกคน พอทั้ง4คนเริ่มมึนเมากันได้ที่ กั้งก็เริ่มเปิดประเด็นเล่าเรื่องราวแปลกๆที่เขาได้พบเจอในบ้านหลังนี้ขึ้นมาทันที เฮ้ยพวกมึงวันนั้นกูเจอเรื่องแปลกๆในบ้านเราว่ะ กั้งเอ่ยขึ้นมา อะไรวะไอ้กั้งเมาทีไรชอบพูดจาเพ้อเจ้อตลอดเลยนะมึง มีนพูด เรื่องจริงนะเว้ยตอนกลางคืนกูชอบได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบันไดตลอดเลย กังพูดด้วยสีหน้าจริงจัง เสียงไม้มันลั่นแหละมั้งมึงอย่าคิดมากเสียงมีนตอบ ถ้าไม้มันลั่นจริงมันก็คงไม่ลั่นไล่กันไปมาเหมือนคนเดินขนาดนั้นหรอก กังพูดตั้งคำถามต่อ มันอาจจะเป็นเสียงจากข้างบ้านเราก็ได้นะ กำแพงมันติดกันเสียงมันเลยสะเทือนถึงกันไง ฟลุกเสนอความคิดเห็น พอเลยพอเลยมึงพยายามเล่าเรื่องผีให้พวกกูกลัวจนไม่กล้านอนที่นี่ใช่ไหม กูรู้ทันมึงหรอกมีนพูดพร้อมหันหน้าไปมองทางสาวที่กั้งพามา ไม่ใช่แบบที่พวกมึงคิดกันนะเว้ย กั้งรีบตอบปฏิเสธอย่างทันควันพลางหันหน้าไปมองหญิงสาวข้างๆที่กำลังเขินอาย แล้วทั้งสี่คนก็นั่งกินดื่มและพูดคุยกันต่อไปจนถึงเวลา5 ทุ่ม ฟลุกที่เริ่มกินต่อไม่ไหวแล้วจึงขอตัวลาขึ้นไปนอนก่อนเป็นคนแรก ตามมาด้วยมีนที่ความจริงยังไม่เมาเท่าไหร่ แต่ก็ยอมขอตัวขึ้นไปนอนเพื่อเปิดทางให้เพื่อนอย่างกั้งได้อยู่กับแฟนสาว2 ต่อ 2 คืนนั้นเวลาประมาณตี 2มีนก็ต้องตื่นลืมตาขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นเดินลงบันไดไม่หยุด มีนทนไม่ไหวจึงพูดเสียงดังออกไปว่าเบาๆหน่อยสิเพื่อนเสียงมันดังกูนอนไม่หลับ ทันทีที่มีนพูดจบเสียงที่บันไดก็หยุดลงทันทีเช่นกัน แต่เงียบไปได้ไม่นานก็มีเสียงคนวิ่งขึ้นลงบันไดกระแทกเท้าเสียงดังลั่นขึ้นมาหนักกว่าเก่า มีนที่ทนไม่ไหวจึงรีบลุกขึ้นจากเตียงออกไปเปิดประตูเพื่อดูว่าเพื่อนรักคนไหนกันที่กำลังแกล้งเขาอยู่ แต่พอเปิดประตูออกมาก็ต้องพบกับความว่างเปล่า ที่บันไดไม่มีใครยืนอยู่เลยมีนจึงเดินไปเคาะห้องของฟลุกที่อยู่ชั้นเดียวกันเพื่อสอบถามว่าได้แกล้งเขาหรือเปล่า ฟลุกเปิดประตูออกมาด้วยความงัวเงียใช้มือขยี้ตาทั้งสองข้างแล้วตอบว่ากูหลับอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มีนเห็นสภาพฟลุกแบบนั้นก็เชื่อว่าฟลุกคงไม่ใช่คนที่แกล้งเขาเมื่อกี้แน่ๆจึงรีบเดินขึ้นบันไดไปเคาะที่ห้องของกั้งต่อ มีนยืนเคาะประตูห้องกั้งอยู่นานแต่ก็ไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้สักทีจึงลองใช้มือบิดลูกบิดดูก็พบว่าไม่ได้ล็อก แต่พอมีนค่อยๆเปิดประตูเข้าไปได้เพียงนิดเดียวก็ต้องรีบปิดประตูกลับมาทันทีด้วยความเกรงใจเพราะเขาเห็นว่ามีผู้หญิงกำลังนอนหันหลังให้เขาอยู่บนเตียง มีนค่อยๆเดินกลับลงมาที่ห้องของตัวเองด้วยความมึนงงสงสัยว่าใครกันที่กระแทกเท้าใส่บันไดแกล้งเขาเมื่อครู่ เช้าวันถัดมามีนและฟลุกก็ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าจัดการอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมจะออกไปเรียนตามปกติ พอทั้งสองหนุ่มเดินลงบันไดมาถึงชั้นล่างของบ้านก็พบกั้งที่กำลังพยายามไขกุญแจเข้าบ้านมาอยู่ มึงออกไปไหนมาตั้งแต่เช้าว่าเสียงมีนเอ่ยถาม ออกเช้าเฮียอะไรเมื่อคืนกูไปนอนห้องสาวมากั้งพูดตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เอาถ้าเมื่อคืนมึงไปนอนห้องสาวแล้วผู้หญิงที่ไหนนอนอยู่ในห้องมึงวะมีนพูดต่อด้วยความสงสัย ผู้หญิงที่ไหนมึงกินเหล้าจนเลอะเทอะแล้วพอพวกมึงขึ้นห้องไปกูก็พาสาวออกไปกินข้าวข้างนอกแล้วขี้เกียจกลับเข้ามาเลยแวะนอนที่หอสาวทั้งคืนเพิ่งกลับมาเนี่ยกังพูดต่อ มีนได้ยินเพื่อนพูดยืนยันแบบนั้นก็ยอมไม่ถามอะไรต่อและเริ่มคิดไปแล้วว่าหรือในบ้านหลังนี้มันจะมีผีจริงๆหลายวันต่อมาทั้งสามหนุ่มก็ได้มานั่งกินดื่มสังสรรค์กันที่โถงชั้นล่างของบ้านอีกครั้งเหมือนเช่นเคยพอดื่มกันไปจนเริ่มได้ที่มีนก็เริ่มเปิดฉากพูดถึงเรื่องผีในบ้านเป็นคนแรก กูว่าบ้านเรามีผีว่ะแถมเป็นผีผู้หญิงด้วยนะมีนพูดเอ่ยออกมา มึงพูดแบบนี้แสดงว่ามึงเคยเจอเหมือนกูแล้วใช่ไหมเสียงกั้งถามพร้อมหันหน้าไปมองที่มีน เออสิว่าวันนั้นกูออกมาเข้าห้องน้ำตอนเที่ยงคืนพวกมึงเข้าห้องหลับกันไปหมดแล้วระหว่างที่กูนั่งเล่นมือถือชิลๆอยู่ในห้องน้ำกูได้ยินเสียงคนเดินผ่านห้องน้ำขึ้นบันไดไปที่ชั้น3กูก็รีบเปิดประตูออกมาดูทันทีเลยกูเห็นหลังผู้หญิงผมสั้นประบ่าใส่ชุดนอนกระโปรงสีฟ้าเดินลับหายไปในกำแพงกูตกใจรีบวิ่งกลับไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำไม่กล้าออกมาอีกเลยจนเช้ามีเล่าออกมาด้วยสีหน้าจริงจัง กูก็สงสัยอยู่ว่าทำไมคืนนั้นมึงเข้าห้องน้ำนานจังกูลุกมาจะเข้าไปฉี่ตั้งหลายรอบก็เห็นไฟห้องน้ำเปิดอยู่ทุกรอบจนกูทนไม่ไหวเดินลงไปฉี่ที่ห้องน้ำชั้นล่างฟลุกพูด แล้วมึงไม่เจออะไรเลยหรอวะกั้งเอ่ยถามขึ้นมา ก็ไม่นะตั้งแต่เราย้ายกันมาอยู่ที่นี่กูก็นอนหลับสบายทุกคืนไม่เคยได้ยินเสียงเดินขึ้นบันไดอะไรแบบที่พวกมึงเล่ากันเลยฟลุกตอบ มีนและกั้งได้ยินเพื่อนตอบแบบนั้นก็หันไปมองหน้ากันแล้วพูดคุยกันว่าทำไมฟลุกที่อยู่บ้านเดียวกันถึงไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆเลย ก่อนเข้ามาอยู่ที่นี่พวกมึงได้ไหว้เจ้าที่แล้วหรือยังล่ะฟลุกเอ่ยขึ้นมา ไหว้เจ้าที่อะไรวะมีนรีบหันหน้าไปถามฟลุกก็แม่กูเคยสอนไว้ว่าถ้าไปนอนต่างที่ต่างถิ่นครั้งแรกให้ซื้อของมาเซ่นไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อน ว่าเราจะมาขอนอนหรือมาขอพักอาศัยให้เจ้าที่เขาช่วยคุ้มครองไง ฟลุกตอบ มีนและกั้งได้ฟังดังนั้นจึงเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ว่าที่พวกเขาได้พบเจอผีผู้หญิงคนนั้นมาก่อกวนเพราะพวกเขายังไม่ได้ไหว้เจ้าที่นี่เอง หลังจากวันนั้นมีนและกั้งก็จัดการไปตลาดเพื่อซื้อของมาทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอเข้ามาพักอาศัยที่บ้านเช่าหลังนี้ตามคำแนะนำของฟลุก หลังจากวันนั้นมาทั้ง3คนเพื่อนรักก็สามารถอาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้โดยที่ไม่มีผีผู้หญิงคนนั้นมารบกวนอีกเลย ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟัง เชิญเลือกรับฟังตอนอื่นๆได้ที่หน้าช่องค่ะ